สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะมาเปิดกล่องพัสดุค่ะ น้องสาวส่งมาจากนครศรีธรรมราช นี่นะคะ ก็เป็นสตอค่ะ เป็นสตอข้าว สตอข้าว50 ฝัก โอ้โห เม็ดสวยมาก แล้วก็มีพริกแกง เป็นพริกแกงใต้ พริกแกงคั่ว ประมาณครึ่งโลได้มั้ง น้องสาวส่งมาเมื่อวานนี้ถึงละเมื่อวานซืน สตอข้าว50 ฝัก ดูสิคะเม็ดถี่มากเลย นี่ เม็ดถี่ยิบเลยดูดิ ไม่มีช่องว่างเลยอะ่ะ เนี่ยทุกฝักเลย50 ฝักเดี๋ยวเคลียร์ก็จะแกะ แล้วก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ผัด ผัดกุ้งผัดกะปิ ผัดใส่สตอ ผัดหมูผัดไก่ผัดได้หมด เนี่ย จริงๆแล้วเคลียร์ก็สั่งสตอกระดานด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าไม่มี สตอกระดานมันจะ รสชาติมันจะฉุนกว่าแล้วก็ฝาดฝ่า สตอข้าวเนี่ยมันจะหวาน หวานอร่อยเวลากินนะกินกับน้ำพริกอ่ะเนี่ยกินทั้งเปลือกเลยไม่ต้องไปแกะเปลือกหรอก ตัดสันออก สันสองข้างเนี่ยตัดออกแล้วก็เราก็กินทั้งเม็ดเลย กินทั้งเปลือกอ่ะหวานอร่อยเพื่อนๆลองกินดู นี่ค่ะวันนี้เคียก็มารีวิวสตอข้าวกับพริกแกงใต้ พริกแกงใต้ จากน้องสาวจากนครราชสีมา เอ้ยไม่ใช่นครราชสีมา นครศรีธรรมราชค่ะ จากทุ่งสง เขาอยู่ทุ่งสง นี่ค่ะได้รับแล้วค่ะสตอ300 ฝักเอ้ยไม่ใช่สตอ50 ฝักสตอข้าว300 บาทสตอข้าวอ่ะ50 ฝัก300 บาทไม่แพงนะ โอเค ได้รับเรียบร้อยแล้ว